ชั้นจีนะคะ โอ้โห สว่างไสวไปด้วยไฟร้านขายอาหาร เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรให้ทานนะคะ เดี๋ยวยกหลบหน้าคนหน่อยนะ บางท่านจะได้สบายใจ มาจากโซนด้านนอกก่อน อ๋อ สลัดผักปูอัดนี่ขายนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชา ขนม ถ้าอยากทานอะไรก็มา อาหารญี่ปุ่น 10 บาท โอ้โอ้โอ้ คำละ10 บาทนะจ๊ะ เลือกเอาเอง บางอันมันอาจจะ15แหละนะ นี่น้ำพริก น้ำพริก มะขามดอง มะขามหวาน มะม่วงเปรี้ยวกระท้อน ว้าย หนมเบื้อง โอ้อันนี้แพงกว่ามาบุญครองอ่ะ ชิ้นละ25มาบุญครอง10 ชิ้น แถม1 ชิ้น100อ่ะ อันนี้ขนมนมเนยนะคะ แหนมหมูยออุบล เดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์ใส่หน้าให้น้องเขาด้วยนะคะ พวกมะขงมะขาม นะคะ บะจ่างบะจ่าง ขนมไทย กระทงละ20 3 กระทง50นะคะ นี่ ข้าวเกรียบข้าวเกรียบ โอ้ถุงละ35สมัยเด็กๆจำไม่ได้กินเท่าไหร่ ใครรู้บอกด้วย อันนี้ก็พวกขนมไทยบัวลอยเนาะบัวลอย โหน่ากินน่ะบัวลอยเผือกแน่เลย แคบหมูแคบหมู โอ้ยใครหิวมาทันมากินได้นะ ไส้อั่วก็มี หลบให้คุณลุงเขาเดินนิดนึง เอ้า สิ่งที่ขาดไม่ได้ทุกคนแมส ค่ะ อยากซื้อแมสก็มาได้นะ นะคะอันนี้เป็นหมูฝอยหมูแผ่น หมูฝอยหมูแผ่นมีเพียบ นั่นเคี้ยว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 หนึบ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  นะส่วนใหญ่มันก็จะ นี่เนาะ พริกทอดพริกทอด อ๋อราคานี้นะ ว่ากัน ด้านนู้นไกลๆเพื่อนๆเห็นไหมนั่น ซาลาเปาซาลาเปาร้านนั้นอร่อย ถั่วแปบ ขนมไทย กล่องละ50เอง มีลูกชิ้นปิ้งด้วย ขนมไทยอีกโหสงสัยต้องวางกล้องแล้วซื้อของกินแล้วมั้ง นี่แล้วนี่ซาลาเปา ใครมาพาราไดซ์ขาดไม่ได้ร้านนี้วราพร เพราะว่าซาลาเปาเขาไส้หมูสับ อร่อยเวอร์วัง อันนี้บรรยากาศดูอีกรอบนึงนะ ส่วนอันนี้เป็นชั้น เดินเข้ามาข้างในชั้น G จะมี food court ซึ่งไม่มีโต๊ะให้นั่งนะคะตอนนี้ทุกคนต้องซื้อ take home ทุกร้านขายหมดแต่ขายแบบ take home